สวัสดีค่ะ พบกับรายการ หนึ่ง นาทีกับพยาบาลมหิดล รายการที่เหมือนมีพยาบาลอยู่ใกล้คุณค่ะ อวัยวะในร่างกายเรานะคะ ประกอบไปด้วยเส้นเลือดมากมาย เส้นเลือดต่างๆเหล่านี้ค่ะ เป็นเหมือนท่อน้ำที่นำเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆของร่างกาย เมื่อท่อน้ำต่างๆเหล่านี้ตีบหรือว่าอุดตัน ก็จะทำให้ไม่สามารถนำเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับโรคเส้นเลือดแดงส่วนปลายอุดตันบริเวณขากันนะคะ ว่าจะมีอาการอย่างไรแล้วสามารถป้องกันได้อย่างไร เรามีคำตอบให้ค่ะ
โรคหลอดเลือดแดงส่วนปลายอุดตัน คือโรคที่หลอดเลือดแดงมีการตีบแคบหรืออุดตันจากคราบไขมันหรือพลัก ท่านที่มีความเสี่ยงสูงคือท่านที่สูบบุหรี่ มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน ความดัน หรือไขมันในเลือดสูง อาการที่เด่นชัดเริ่มจากกล้ามเนื้อขาลีบเล็กลง ขนขาร่วง ท่านอาจมีอาการปวดเป็นพักๆในขณะเดิน เมื่อหยุดเดินแล้วอาการปวดหายไป หรือเมื่อเป็นมากขึ้น อยู่เฉยๆ ก็มีอาการปวดขาได้นะคะ ดังนั้นมีวิธีการป้องกันดังนี้ หนึ่ง ควรเลิกสูบบุหรี่อย่างเด็ดขาด สอง ควบคุมโรคประจำตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่แพทย์กำหนด ด้วยการรับประทานอาหารและยาอย่างสม่ำเสมอ สาม ควรออกกำลังกายด้วยการเดิน อย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีต่อครั้ง สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ สี่ ตรวจดูเท้า สวมรองเท้าที่เหมาะสม เฝ้าระวังการเกิดแผลที่เท้าด้วยนะคะ และ ห้า ท่านที่มีความเสี่ยงสูงดังที่กล่าวมา ขอให้ท่านคลำชีพจรที่หลังเท้า และข้อเท้าด้านใน เมื่อไรก็ตามคลำชีพจรที่เท้าได้เบาลง ขอให้ไปพบแพทย์ค่ะ
หมั่นสังเกตอาการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ตรวจสอบสุขภาพเส้นเลือดของท่านอยู่สม่ำเสมอ ก็จะทำให้ท่านห่างไกลจากโรคนี้นะคะ แล้วพบกันครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ